ดีฟิปอยู่ไหน
กำลังมาค่ะหมอ
ลงมาเดี๋ยวฉันจัดการเอง
สารวัตรครับ
เจออะไรบ้างไหมหมวด
ไม่เลยครับ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แล้วก็ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยครับ
เธอโดนสารพิษ
สารพิษเหรอ
ตอนนี้ไม่พบร่องรอยใหม่ในตัวเธอเลย ฉันส่งตัวอย่างเลือดไปตรวจหาสารพิษแล้ว
หรือว่าเขาจะใช้สารหนูที่เคยใช้กับนายผาเหรอครับ
น่าจะเป็นยาคนละตัวนะ เพราะคุณเวไม่มีอาการชัก หรืออาการของคนที่โดนสารหนูเลย ถ้าให้ฉันเดา น่าจะเป็น ไซยาไนด์
ไซยาไนด์เหรอ
แต่ฉันว่า รอผลตรวจจากทางห้องแลบก่อนดีกว่านะ แต่สิ่งที่ฉันสงสัยก็คือ ไม่พบร่องรอยเข็มฉีดยาในตัวคุณเวเลย แล้วเธอจะโดนวางยาได้ยังไง เดี๋ยวนะ อุปกรณ์แพทย์ที่อยู่ในห้องเธอตอนนี้อยู่ไหน
มีอะไร
ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดนะ น้ำเกลือเนี่ยต้องมีสารพิษอยู่
มันฉีดลงไปในขวดน้ำเกลือเหรอ
ขออนุญาตครับ สารวัตร
จ้ะ สอบปากคำแล้วมีใครเห็นคนร้ายบ้าง
ไม่มีเลยครับ ทุกคนบอกว่า ไม่มีใครที่น่าสงสัยขึ้นไปที่นั่นเลยครับ
ไม่มีใครน่าสงสัย แสดงว่ามีคนขึ้นไป แต่คนคนนั้นเป็นคนที่ไม่น่าสงสัย
คนที่ไม่น่าสงสัย ใครจะขึ้นไปชั้นที่มีคนอยู่เยอะแบบนั้น โดยไม่มีใครสงสัยบ้าง
หมอ พยาบาล
หรือตำรวจ จ้ะ สอบปากคำทุกคนที่อยู่บนชั้นนั้นอีกทีหนึ่ง ดูว่ามีใครที่พวกเขาคุ้นหน้าเข้าไปในห้องคุณเวก่อนเกิดเหตุหรือเปล่า
ครับผม
ทำไมเธอถึงคิดว่าคุณเวรู้ว่าฆาตกรที่ฆ่าจันเป็นใคร
BUGABOO อินเตอร์